สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการอ่านค่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ในระบบเมตริก ค่าความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรกันครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันก่อนครับ ซึ่งเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง สเกลด้วยกันนะครับ ก็คือสเกลหลักแล้วก็สเกลเลื่อนครับ ซึ่งสเกลหลักจะอยู่ในกรอบสีน้ำเงินครับ แล้วก็สเกลเลื่อนจะอยู่ในกรอบสีแดงด้านล่างนะครับ อ่ะ เรามาทำความรู้จักกับสเกลหลักกันนะครับ ซึ่งสเกลหลักใน หนึ่ง ช่องเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ สอง ช่องก็จะมีค่าเท่ากับ สอง มิลลิเมตร สาม ช่องก็จะมีค่าเท่ากับ สาม มิลลิเมตรนะครับ ส่วน สิบ ช่องนะครับจะตรงกับเลขหนึ่งนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรครับ ต่อมาเรามาดูสเกลเลื่อนของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันนะครับ ซึ่งสเกลเลื่อนของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เนี่ยจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น ยี่สิบ ช่องนะครับ แต่ละช่องจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ ขีดแรกนะครับจะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ และขีดที่สองนะครับ จะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเลขหนึ่งกำกับอยู่นะครับ และขีดที่สามนะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรครับ ต่อมาขีดที่สี่นะครับ จะมีเลขสองกำกับอยู่นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ และขีดที่ห้าก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรครับ และขีดที่หกครับ จะมีเลขสามกำกับอยู่นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตรครับ มาดูวิธีการอ่านค่าของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันนะครับ ซึ่งวิธีการอ่านค่าของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เนี่ย เราจะนำค่าที่อ่านได้จากสเกลหลักนะครับ และค่าที่อ่านได้จากสเกลเลื่อนนะครับนำมาบวกกันนะครับ และ จะทำการอ่านค่าของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ได้นะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาอ่านค่ากันนะครับ หลักในการอ่านค่านะครับ เมื่อศูนย์ของสเกลเลื่อนนะครับ เลื่อนผ่านสเกลหลักมา เราจะทำการอ่านค่าของสเกลหลักได้นะครับ เรามาดูกันครับว่าศูนย์ของสเกลเลื่อนเลื่อนผ่านสเกลหลักมากี่ขีดครับ อ่ะ ตอนนี้เลื่อนผ่านมาหนึ่งขีดนะครับ เราจะทำการอ่านค่าของสเกลหลักได้อยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ และเราจะมาอ่านค่าของสเกลเลื่อนต่อนะครับ ค่าของสเกลเลื่อน เราจะมาดูขีดที่ตรงที่สุดนะครับ ขีดที่ตรงที่สุดตอนนี้ก็คือขีดที่ ขีดนี้นะครับ อ่ะ ขีดนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ อ่า ตามหลักในการอ่านนะครับ เราจะนำค่าของสเกลหลักและค่าของสเกลเลื่อนมาบวกกันนะครับ อ่า ค่าที่บวกกันก็คือ หนึ่ง มิลลิเมตรบวกกับ ศูนย์จุดห้าห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่าที่อ่านได้ ก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมาผมจะทำการเลื่อนของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ ผมจะเลื่อนออกมานะครับ ซึ่งจุดที่ผมหยุดก็คือจุดนี้นะครับ เราจะมาทำการอ่านค่าของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูที่สเกลหลักนะครับ ซึ่งสเกลหลัก ผ่านมาทั้งหมด แปด ขีดนะครับ ยังไม่ถึงขีดที่เก้านะครับ อ่ะ แปด ขีดเราตั้งไว้เลยครับ แปด มิลลิเมตร บวกกับค่าของสเกลเลื่อนนะครับ ค่าของสเกลเลื่อนที่อ่านได้นะครับ ที่ตรงที่สุดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นขีดนี้นะครับ ซึ่งขีดนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หกศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งนำค่าของสเกลหลักและค่าของสเกลเลื่อนมาบวกกันนะครับ แปด มิลลิเมตร บวกกับ ศูนย์จุดหกศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะได้ แปดจุดหกศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ อ่ะ ผมก็จะทำการเลื่อนเวอร์เนียร์อีกครั้งนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมจะเลื่อนไปไกลๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่สเกลหลักนะครับ ค่าของสเกลหลักที่ อ่านได้นะครับ ได้กี่ขีดครับ อ่ะ ผมอ่านได้ สิบ เจ็ด ขีดนะครับ ค่าของสเกลหลักจะอยู่ที่ สิบเจ็ด ขีดนะครับ และเรามาดูของ ค่าของสเกลเลื่อนนะครับ ขีดที่ตรงที่สุดของสเกลเลื่อนนะครับ จะน่าจะเป็นขีดนี้นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ บวกกับค่าของสเกลหลักนะครับ สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ บวกกับ ศูนย์จุดสี่ห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่าที่อ่านได้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตรนะครับ ทุกคนพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ นั้นผมจะทำการเลื่อนเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์อีกครั้งนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ผม จะเลื่อนมาที่จุดจุดนี้นะครับ ซึ่ง จุดที่ผมเลื่อนมา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะ อันดับแรกเราก็มาดูเหมือนเดิมนะครับ ค่าของสเกลหลักนะครับ ค่าของสเกลหลักเราอ่านได้อยู่ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ และเรามาดูค่าของสเกลเลื่อนที่ตรงที่สุดนะครับ ค่าของสเกลเลื่อนที่ตรงที่สุดนะครับ น่าจะเป็นขีดนี้นะครับ ซึ่งอ่านได้เท่ากับ ศูนย์จุด ห้าห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมาบวกกับค่าของสเกลหลักแล้วจะได้ สามสิบสามจุดห้าห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ ทุกๆคนที่รับชมคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ